ค่ะวันนี้จะมารีวิวของขายกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่รีวิวสลามสองกระปุกไปนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวของที่ขายกันนะ เพราะว่าบอกไว้แล้วนะคะ ก็คือของเข้ามานะคะ ก็เข้ามานะคะไม่ใช่สกุชี่อีกแล้วนะคือยังไม่ได้ไปรับเลยนะคะสกุชี่นี่ มันมีร้านไม่กี่ร้านเองนะก็ยัง <laughs> ขี้เกียจไปรับนะคะโอเค เราไปดูกันเลยค่ะ ก็ให้ดูนี่ก่อนนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ add ไอ ดี ไลน์มาตามนี้เลยนะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์เราเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สี่ สอง เจ็ด สี่ นะคะ นี่นะตามนี้เลยนะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description box นะคะ โอเค แต่หวานคิดว่าจะเห็นกันชัดนะ โอเค จดใส่กระดาษแล้วก็ถ้าสนใจอันไหนก็เอ่อ ทักไลน์มาเลยนะคะ โอเค ถ้าใครไม่มีไลน์เม้นใต้คลิปนี้ก็ได้นะ โอเคค่ะ ไปดูอย่างแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นพวกหมวกนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ จะเป็นหมวกแบบเดินชายหาดมีสายยืดได้นะคะ ของหมดไปเยอะมากตอนนี้ของเหลือน้อยมากนะคะ แล้วก็เข้ามาน้อยมาก ก็ต่อไปค่ะเป็นหมวกแบบนี้นะ หมวกธรรมดานะคะนี่นะ เป็นที่แปะแบบนี้ได้นะคะ สามารถปรับขนาดเอาได้นะ ชิ้นนี้นะคะสองชิ้นนี้นะอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทนะใบละ ยี่สิบ นะ ต่อไปนะคะจะเป็นพวกตุ๊กตานะคะ โอ้ย ก็จะมีตัวใหญ่นะคะ อุ้ยโทษค่ะ โทษค่ะ ก็นะคะ จะมีเป็นตัวใหญ่นะคะ กับตัวเล็กนะ เรามาดูตัวเล็ก ตัวเล็กก็จะเป็นกบนะคะ ใหญ่กว่ามือเรานะ นี่นะ เนื้อแบบเนื้อแน่นๆนะคะ น่ารักมาก เอาไว้กอดได้นะ โอเค นี่นะ มีตรงนี้ด้วย นะ สินค้าตุ๊กตาอะไรอย่างงี้ เดี๋ยววันถ้ามีเวลาเดี๋ยววันจะไปรับ เอ่อสกุชี่มานะคะ เพราะตอนนี้ของไม่เข้าเลย ว่ามันหายากเหมือนกันสกุชี่ไม่ค่อยมีนะ อันนี้นะ ชิ้นนี้อยู่ที่ราคา ยี่สิบ นะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้คุ้มมากจริงๆนะคะ กล้องแบบ มองไม่เห็น นี่ประมาณนี้เลย ใหญ่มากใหญ่กว่ามือ โอเค ชิ้นนี้อยู่ที่ราคา สามสิบ บาทนะคะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นแฟลมนะ แฟลมนี่มีสาระนิดนึงนะ มีสาระทุกชิ้นนะคะ นี่จะเป็น Make in China นะคะ น่าจะมาจากเมืองจีนนะคะ ไม่แน่ใจ ก็ตรงนี้มันจะยับนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ ก็ชิ้นนี้อยู่ที่ราคา สิบ บาทนะ อันนี้ไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่ามันยับเฉยๆนะ ไปเผลอพับนะคะ ก็เลยลดราคาเหลือ สิบ บาทนะ นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ลายหมีสีฟ้าน้ำเงินนะ โอ้ยขอโทษค่ะ กล้องไม่ชอบตก อันนี้คือในกล่องเขียวนะ เอ้ย ถุงเขียวแล้วมีถุงดำด้วย แป๊บนึงนะ โอ้ย ต่อไปนะคะ ก็อย่างสุดท้ายในกล่อง เอ้ย ถุงเขียวนะ ก็จะเป็นที่ เสียบดินสอนะ อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ถุงมันเปิดนะคะ แต่หวานรู้นะ อันนี้คือแบบมันดีนะ นะจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหวานติดให้ใหม่นะชิ้นนี้อยู่ที่ราคาห้าบาทนะ โอเคนะคะจะเป็นแบบนี้นะเสียบเอาดินสอเสียบลงไปแล้วมันก็จะตั้งขึ้นมานะคะน่ารักมากห้าบาทเท่านั้น ต่อไปเรามาดูถุงสีดำมันก่อน โอเค อย่างแรกนะคะจะเป็น กล่องดินเอ้ยกล่องดินสอ กล่องข้าวมาลีนะคะจะเป็นเป็นกล่องดินสอก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะมันจะเป็นแบบล็อกนะคะ เดี๋ยวให้ดู มันลื่นอ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะ จะมีถุงใส่ให้นะคะนี่มันสามารถล็อกแล้วก็ปิดอย่างนี้ได้นะคะเป็นสีด้านนะเป็นของมาลีนะคะส้มนะ นี่นะกล่องใสนะคะอันนี้ไม่เป็นสีนะข้างหลังก็จะมีบาร์โค้ดนะชิ้นนี้อยู่ที่ราคา สามสิบเออใช่ลืม ต่อไปก็จะเป็นโอ้ย อันนี้นะคะจะเป็น กระบอกน้ำมาลีนะคือใหญ่ดูแขนเราดิแขนเราเล็กติ้วนึงแล้วดูกระบอกโอ้โหใหญ่มาก มีต้นไม้นะคะแล้วก็จะมี เอ่อของมาลีนะแล้วก็มีเป็น บาร์โค้ดอะไรต่างๆนะคะชื่ออะไรอย่างงี้เนาะชิ้นนี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทเหมือนกันนะคะซื้อเซ็ตคู่ไปเลยนะเป็นมาลีนะคะเซ็ตคู่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ นี่นะจ๊ะ กล่องข้าวอันนี้คือแบบคุ้มมากค่ะ แต่ราคาก็ ก็ย่อมเยาอยู่นะ อันนี้ล็อกดีมากค่ะจะเป็นล็อกซ้ายกับล็อกขวานะนี่นะล็อกเหมือนเหมือนมารีเลยนะคะแต่ว่ามารีมันจะเป็นพลาสติกนะมันแข็ง อันนี้ก็แข็งนะแต่ว่ามัน ข้างบนเนี่ยมันเป็นแก้วนะคะสามารถแรปได้แล้วอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะอันนี้เป็นของโอนตินนะคะก็เขียนว่าโอนตินเพื่อนในทุกการเรียนรู้อะไรก็ไม่รู้นะคะช่างมันเถอะค่ะแล้วก็มีผู้หญิงนะคะน่ารักมาก เป็นสีชมพูนะอันนี้คือชื่อสินค้านะคะ นี่นะคือกล่องแบบ กล่องมารีมันจะยาวใช่ไหมแต่นี้มันหนา มันใหญ่ แล้วมันก็ค่อนข้างสวยกว่าเราก็เลยขายอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ โอเคถ้าใครสนใจนะก็ โอเคนะนี่นะของทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ นี่นะก็จะมีนี้นะ โอเคนะคะใครสนใจนะนี่เลยนะคะใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มาตามนี้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรนะ โอ้ย ไอ ดี ไลน์เราเป็นเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สี่ สอง เจ็ด สี่นะคะโอเค ก็โอเคนะถ้าใครไม่มี ไอ ดี ไลน์ก็เมนใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ให้ที่อยู่มาด้วยนะถ้าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนก็ไม่ต้องนะคะโอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับของขายนะถ้ามีโอกาสได้ไปรับสกุชี่วันจะไปรับอย่างด่วนเลยนะคะโอเค คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้าสกุชี่เพิ่งเคยรับมาครั้งเดียวเอง บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ